สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พาคุณผู้ชมมา ที่พระเจดีย์พิพิธภัณฑ์ครับ พระอาจารย์หลุยจันทสาโร วัดถ้ำผาบิ้ง ตำบลผาบิ้ง อำเภอวังสะพุงครับ เป็นพระเจดีย์พิพิธภัณฑ์ที่สร้าง ที่ วัดถ้ำผาบิ้งครับ อยู่ทางอำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย ก็บนเนื้อที่ที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ตำบลข้าง กับ ส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลผาบิ้งครับ บนลานจอดรถนะครับ หรือว่า ตรงทางขึ้นบนยอดภู ตำแหน่งที่ตั้งพระเจดีย์นะครับ จันทสาโร พิพิธภัณฑ์หลวงปู่หลุยจันทสาโรครับ บริเวณพระเจดีย์ครับ นำภาพมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันวันนี้ เก็บภาพบริเวณด้านบน พระเจดีย์ครับ ด้านบน พระเจดีย์ที่ถูกสร้างไว้ นะครับ บริเวณชั้นที่สอง จากทั้งหมดสามชั้นนะครับ ต้นดอกไม้ที่ถูกปลูกไว้บริเวณ ริมเจดีย์นะครับ ริมพระเจดีย์ด้านบนนะครับ นี่ครับต้นไม้ บรรยายด้วยภาพครับ พระเจดีย์ พิพิธภัณฑ์หลวงปู่หลุยจันทสาโร ตำบลผาบิ้ง อำเภอผาบิ้ง จังหวัดเลยครับ นี่ครับบรรยากาศโดยรวมทั้งหมดในบริเวณด้านบนนะครับ ชั้นที่สอง นี่ครับ บรรยากาศใกล้ๆกับข้างพระเจดีย์ครับ เก็บภาพบรรยากาศ ชั้นที่สอง และชั้นที่สามด้านล่างครับ บริเวณด้านล่างชั้นที่สาม แล้วก็มาชั้นบนนะครับ ประตูทางขึ้น พระเจดีย์จันทสาโร ความสวยงามของพระเจดีย์หลวงปู่ ของวัดถ้ำผาบิ้งครับ สวยงามจริงๆครับ ศิษยานุศิษย์ ทั้งทั่วประเทศแล้วก็พี่น้องชาวจังหวัดเลย พี่น้องชาวตำบลผาบิ้ง พี่น้องชาวตำบล วังสะพุงครับรอยต่อไปทางอำเภอภูหลวง ศิษยานุศิษย์ในเขตพี่น้องชาวจังหวัดเลยก็จะมาสักการะบูชา มากราบ ขอพรที่นี่ นี่เป็นบรรยากาศด้านบนนะครับชั้นที่สอง พระเจดีย์ พิพิธภัณฑ์หลวงปู่หลุยจันทสาโรครับหรือว่าพระอาจารย์หลุย ของพี่น้องชาวจังหวัดเลย ลูกหลานศิษยานุศิษย์นะครับ พระกรรมฐานสายป่า ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วก็ทั้งเป็นองค์ ที่ทุกท่านกราบไหว้บูชา วัตถุมงคลของหลวงปู่ด้วยนะครับ เหรียญหลวงปู่หลุยจันทสาโร ครับก็จะมีเหรียญรุ่นแรกนะครับ สร้างเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสี่ครับ เหรียญรุ่นแรกแล้วก็มีเหรียญรุ่นที่สอง ก็จะสร้างขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับซึ่งเป็นเหรียญรุ่นที่สอง ที่ศิษยานุศิษย์นะครับลูกหลานที่ นำวัตถุมงคลของหลวงปู่ มาใช้เป็นวัตถุมงคลประจำตัว เป็นวัตถุมงคลประจำ เวลาเดินทางเวลา เดินทางไปไหนมาไหนคุ้มครองปลอดภัย นะครับ เป็นเหรียญที่ทุกคนทุกท่านในวงการพระเครื่องนะครับรู้จักและก็ทราบกันเป็นอย่างดีครับว่าเป็นเหรียญที่มากด้วยพุทธคุณ นะครับ คลาดแคล้วปลอดภัย เมตตามหานิยม เป็นที่นิยมของ ในวงการพระเครื่องนะครับระดับประเทศ แล้วก็มีศิษยานุศิษย์ที่อยู่ต่างประเทศ ที่ได้กราบไหว้แล้วก็ เช่าวัตถุมงคลของหลวงปู่ไปใช้ประจำตัวนะครับประจำกาย แล้วก็คุ้มครองปกปักรักษาครอบครัวให้อยู่เย็นเป็นสุข นี่ครับบนยอด พระเจดีย์พิพิธภัณฑ์หลวงปู่ พระอาจารย์หลุยครับจันทสาโร วัดถ้ำผาบิ้งอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยครับ ดอกไม้ที่ส่งกลิ่นหอมคละคลุ้งไปทั่วนะครับบริเวณ พิพิธภัณฑ์หลวงปู่ด้านบน นะครับ นี่ครับ หอมมากๆเลยครับดอกไม้เนี่ย บรรยากาศก็ดีร่มรื่นนะครับ เงียบสงบ นี่เป็นพิพิธภัณฑ์หลวงปู่หลุยจันทสาโรนะครับชั้นที่สอง นะครับชั้นที่มีบริเวณความกว้างประมาณสัก สามสิบเมตรนะครับชั้นที่สอง ส่วนด้านบนก็จะเป็น ที่ประดิษฐานของ พระเจดีย์ด้านบนนะครับชั้นที่ชั้นที่หนึ่งครับ ครับนี่คือประตูทางด้านฝั่งทางด้านทิศตะวันตกนะครับ ประตูทางขึ้นฝั่งทางด้าน ทิศใต้นะครับ ก็คือฝั่งทางนี้นะครับฝั่งทางด้านทิศใต้ นะครับนี่คือชั้นที่สอง ข้างล่างก็จะเป็นชั้นที่หนึ่งเออชั้นที่สามนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นชั้นที่หนึ่งนะครับ ชั้นที่เราได้ดูกันอยู่นี่ครับ ความสวยงาม นะครับ ความเงียบสงบ นะครับ แล้วก็เป็น สิ่งที่พี่น้องทั่วประเทศนะครับมาสักการะบูชาที่นี่ พระเจดีย์พิพิธภัณฑ์หลวงปู่หลุยจันทสาโร ณ วัดถ้ำผาบิ้งตำบลผาบิ้งอำเภอวังสะพุงครับ นี่ครับในส่วนด้านบนประตูทางเข้า พิพิธภัณฑ์หลวงปู่นะครับ ครับมาให้คุณผู้ชมได้ชมกัน ด้านบนนะครับยอด พระเจดีย์ พิพิธภัณฑ์หลวงปู่หลุยจันทสาโร นะครับที่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศเรียกว่าศิษยานุศิษย์ นะครับพี่น้องชาวจังหวัดเลยกราบไหว้ เสมอมาครับ นี่คือบริเวณด้านล่างนะครับบริเวณที่จอดรถ แล้วก็นี่คือส่วนของซุ้มประตู พระเจดีย์ครับพิพิธภัณฑ์พระอาจารย์หลุยจันทสาโร ครับ ด้าน พระเจดีย์ด้านบนนะครับก็จะมีองค์หลวงปู่ ที่อยู่ที่ตรงนี้ก็จะมีการสร้าง ยอดพระเจดีย์ นะครับและก็องค์มีองค์รูปเหมือนหลวงปู่ ประดิษฐานอยู่ที่นี่นะครับ ในเขต อีกจุดหนึ่งของพระเจดีย์ครับด้านบน นี่คือองค์ พระอาจารย์หลุยจันทสาโรครับองค์หลวงปู่หลุยจันทสาโรแห่งวัดถ้ำผาบิ้ง อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยครับ ครับพาพี่น้อง ศิษยานุศิษย์มาเยี่ยมชม ในวันนี้ครับ ครับวันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับที่ ติดตามรับชมนะครับ กานต์แสงทองมีเดีย Channel ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม สำหรับคลิปนี้นะครับฝากคุณผู้ชมไปด้วยนะครับ กด แชร์กดติดตามแล้วก็ฝากกด Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มกานต์ด้วยครับ การแสงทองมีเดีย Channel ครับทาง YouTube นะครับแล้วก็การแสงทองมีเดีย เอฟ เอ็ม ทาง Facebook นะครับการแสงทองมีเดีย Advertising ครับทางอำเภอเมืองเลยด้วย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ